มาดูโจทย์ข้อต่อไปครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างจะ อาจจะยากพอสมควรกว่าข้ออื่นสักนิดนึงนะครับ อ่า ข้อนี้เขาบอกว่า บรรจุน้ำหนึ่งลิตรในกาซึ่งมีมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมและไม่ปิดฝา ถ้าใช้เตาไฟซึ่งให้ความร้อนแก่กาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าหลังต้ม ห้า นาทีครับ น้ำซึ่งมีอุณหภูมิ สามสิบ องศาเนี่ยเดือด และระเหยเหลือน้ำในกาแค่ ศูนย์จุดแปด ลิตร จงหากำลังของเตาไฟเนี้ย โดยเขากำหนดค่า C ของกาให้เป็น ศูนย์จุดเก้า กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน และค่า L ของน้ำเนี่ยครับคือ สองพัน กิโลจูลต่อกิโลกรัม ข้อนี้ก็ เป็นการเปลี่ยนรูปแบบพลังงาน คือพลังงาน จากเตาเนี่ยครับกลายเป็นพลังงาน ความร้อนมอบให้แก่ กาและ น้ำ ซึ่งกาเนี่ยครับ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างเดียวใช่ป่ะ อุณหภูมิเพิ่ม แต่น้ำเนี่ยครับ นอกจากอุณหภูมิเพิ่มแล้วเนี่ย ยังเปลี่ยนสถานะอีกอะ เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไออีกอะเพราะว่าจากโจทย์เนี่ย น้ำเหลือในเหลือเหลือน้ำในการลดลงแสดงว่ามันเกิดการระเหยใช่ป่ะ อ่ะ ข้อนี้ครับ Q เตาเนื่องจาก จากนิยามของเราเนี่ยคือ P เท่ากับ W ส่วน T P คือกำลังของ เครื่องใช้ คือคือคือกำลังครับ W คืองาน T คือเวลา ดังนั้น W เนี่ย ก็เอา T ขึ้นไปคูณครับ W ก็เท่ากับ พี ที ใช่ป่ะ ดังนั้นจะได้ว่า Q ของเตาเนี่ยกลายเป็น Q ของกาและ Q ของน้ำ แต่ว่า หมดแค่นั้นไหม ไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะว่า ความร้อนของกาเนี่ยแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะทำให้เกิดความร้อน ของกาและน้ำได้ ความความความร้อนของเตาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นต้องเอาผลเนี่ยไปคูณ หกสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ก่อนใช่ป่ะ ตั้งสมการครับ ก็จะได้ว่า หกสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ P คูณ T เท่ากับ อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของกาครับ คือมวลของกา C ของกา เดลต้า T ของกา บวกด้วย M ของน้ำ P เป็นนอนหนูนะครับ C ของน้ำ เดลต้า T ของน้ำ และ M ของน้ำที่ระเหย คูณกับ L ของน้ำที่ระเหย ซึ่งระเหยเท่าไหร่ อ่ะ เป็นหนึ่งนะ ระเหยเป็นระเหย น้ำสอง เพราะว่าปริมาณของน้ำที่ระเหยกับปริมาณของน้ำที่เพิ่มอุณหภูมิเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว เพราะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทั้งก้อนคือทั้งหนึ่งลิตร แต่มันระเหยครับ มันระเหยแค่ ศูนย์จุดสอง ลิตรใช่ป่ะ ดังนั้น เอ็ม สอง ตัวเนี้ย M น้ำสองเนี่ยต้องเป็นมวลของน้ำที่ระเหยเท่านั้น คือมวลของน้ำ ศูนย์จุดสอง ลิตรที่ระเหยออกไป โอเคไหมครับ ก็ต่อเลย แทนค่าไปก็ได้ครับ หกสิบ ส่วนด้วยหนึ่งร้อย จะได้ว่า หกสิบ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยหรือหกส่วนสิบเนี่ย คูณกับ P คือกำลัง คูณกับ T ซึ่ง T เนี่ยมันคืออะไรครับ T คือเวลาที่ใช้ใช่ป่ะ แต่หน่วยต้องเป็นหน่วยวินาทีใช่ไหม เพราะ W เพราะ T เพราะ P เท่ากับ W ส่วน T เนี่ย T ตัวเนี้ยเป็นหน่วยวินาที ดังนั้นเราจึงต้องใช้หน่วยวินาทีด้วย แต่เขาบอกว่าให้ความร้อน ห้า นาที ดังนั้นให้ความร้อนทั้งหมด ห้าคูณหกสิบ วินาที หรือ สามร้อย วินาทีนั่นเอง T ตัวนี้ก็เป็น สามร้อย เท่ากับ M กา ซึ่ง M กาเนี่ยครับเขาบอกมาแล้วว่า ความจุความร้อนของความจุความร้อนจำเพาะของกาเนี่ยคือ ศูนย์จุดเก้า กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน เราแปลงก่อนครับ เพราะว่าด้านเนี่ยเป็นจูลใช่ป่ะ เราจึงเราจึงควรทำให้ด้านขวาเป็นจูลด้วย แต่ว่า C ของกาเนี่ยกำหนดเป็นกิโลจูลมา ก็เปลี่ยนให้เป็นจูลซะ เท่ากับ เก้าร้อย จูล ต่อกิโลกรัมเคลวินครับ ใช่ป่ะ ก็ ศูนย์จุดเก้า กิโลจูลเท่ากับ เก้าร้อย จูลอ่ะ อ่ะ เปลี่ยน และเขากำหนดว่ากาครับ มีมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม อ่ะ ก็แทนค่าครับ หนึ่งส่วนสอง คูณด้วย เก้าร้อย จูลต่อกิโลกรัมเคลวินใช่ไหม คูณด้วยเดลต้า T เดลต้า T ของกาเนี่ย อาจจะมีปัญหานิดนึงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันครับ วิเคราะห์กัน อ่ะ จะพบว่าก่อนที่จะต้มเนี่ย ก่อนที่จะต้มเนี่ย ก่อนที่จะใช้ที่จะต้ม ใช้เตาไฟต้มเนี่ย พบว่า กากับน้ำเนี่ย มันมีสมดุลความร้อนใช่ป่ะครับ พอมันมีสมดุลความร้อนนะครับ ความร้อนถ่ายเทเท่าๆกันใช่ป่ะ แสดงว่าอุณหภูมิอ่ะ ต้องเป็นไง ก็ต้องเท่ากันด้วย แสดงว่าถ้าน้ำสามสิบองศาเซลเซียสเนี่ย กาน้ำก็ต้องเป็นสามสิบองศาเซลเซียสด้วยเพื่อให้ เกิดสมดุลความร้อนแก่กันและกันดังนั้นเดลต้า T ครับของน้ำเนี่ย ของกาน้ำเนี่ยครับจากสามสิบองศากลายเป็นหนึ่งร้อยองศาเนี่ยต้องเป็น เดลต้า T ต้องเป็นหนึ่งร้อยลบสามสิบเท่ากับเจ็ดสิบใช่ไหมครับ บวกด้วย อ่ามวลของน้ำครับมวลของน้ำคือเท่าไหร่ คืออ่านี่ก็ปัญหาอีกแล้ว มวลของน้ำเขาเขาไม่เขาเขาไม่บอกมวลของน้ำมาแต่เขาบอกอะไรแทนครับเขาบอกลิตรแทน ซึ่งหนึ่งลิตรครับหนึ่งลิตรเนี่ย เป็น หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ป่ะ เรารู้ ปริมาตรของน้ำแล้ว จากความสัมพันธ์อะไรครับ ความหนาแน่นของน้ำ เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากับ หนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรแสดงว่าน้ำหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยหนักหนึ่งกรัมแต่ที่เนี้ยมีน้ำ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรแสดงว่าหนัก มวลของน้ำเนี่ยต้องเป็น เท่าไหร่ หนึ่งพัน กรัมนั่นเอง โอเคนะ อ่า และค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำครับ C ของน้ำเนี่ยคือ สี่จุดสอง กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินใช่ป่ะ หรือก็เท่ากับ K ตัด K ครับ สี่จุดสอง จูลต่อกรัมเคลวินนั่นเองก็แทนค่าได้เลย ก็น้ำ หนึ่งพัน กรัม เป็น สี่จุดสอง และอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปคือ เจ็ดสิบ องศาใช่ป่ะครับ เขียนไม่พอเลย เอามาเขียนข้างล่างนะ บวกด้วยหนึ่งส่วน หนึ่งพัน คูณ สี่จุดสอง คูณด้วย เจ็ดสิบ อ่ะตรงนี้ได้หน่วยเป็นจูลเหมือนกันตรงนี้ครับก้อนนี้เป็นจูลก้อนนี้เป็นจูลมาก้อนสุดท้ายครับก้อนสุดท้ายคือเปลี่ยนสถานะและ พบว่าเปลี่ยนสถานะเนี่ยน้ำที่เหลือในกาเนี่ยคือ ศูนย์จุดแปด ลิตรแสดงว่าระเหยไป ศูนย์จุดสอง ลิตร ระเหยไป ศูนย์จุดสอง ลิตรคือระเหยไปสองร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ป่ะครับ ถ้าระเหยสองร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรแสดงว่าระเหยสองร้อยกรัม อ่ะ ระเหยสองร้อยกรัม M ตัวเนี้ยต้องเป็นสองร้อย อ่านี่คือแก๊สของมัน M ตัวนี้ต้องเป็นสองร้อย อ่ะ จะพบว่า L ของน้ำเนี่ยเขากำหนดมาให้ว่าเป็น สองพัน กิโลจูลต่อกิโลกรัมก็ K ตัด K ครับเป็น สองพัน จูลต่อกรัม แต่ว่ามันระเหยกี่กรัมครับมันระเหยสองร้อยกรัม และ L ของน้ำคือ สองพัน อ่า ก็ อ่า ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ ตัดก่อนก็ได้ ศูนย์ตัดศูนย์ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ เก้าร้อย คูณ เจ็ดสิบ ครับ ได้ สี่ร้อยห้าสิบ คูณด้วย เจ็ดสิบ บวกด้วย หนึ่งพัน คูณ สี่จุดสอง คูณ เจ็ดสิบ ครับ ได้ สี่พันสองร้อย คูณ เจ็ดสิบ บวกด้วย สองร้อย คูณ สองพัน ได้ เท่าไหร่ สี่แสน อ่า จบแล้ว เหลือการคิดเลขแล้วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ คูณ เจ็ดสิบ ครับ ได้ เจ็ดห้าสามห้า สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สี่พันสองร้อย คูณ เจ็ดสิบ ได้ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บวกกับ สี่แสน บวกกันออกมาครับ สี่แสนบวก สองหมื่น สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน ได้ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน ครับ บวกด้วย สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ได้ เจ็ดแสนสองหมื่น ห้าพันห้าร้อย แสดงว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ พี ครับ เท่ากับ เจ็ดแสนสองหมื่น ห้าพันห้าร้อย ก็ เอา เอาแม่ห้าตัดก่อน ห้า สามสิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ก็เป็น หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หารด้วย สามสิบหก ได้ P เท่ากับ สี่พันสามสิบ จุดห้า ห้า วัตต์ครับ ก็แสดงว่ากำลังไฟฟ้าครับเป็นเท่าไหร่ กำลังไฟฟ้าของเตาเนี่ยเป็น สี่พันสามสิบ จุดห้าห้า วัตต์ หรือเท่ากับ สี่จุดศูนย์สาม กิโลวัตต์นั่นเอง อ่ะ ก็คือคำตอบครับ ข้อนี้ก็มันจะหลายขั้นตอนหน่อย ก็ทำคำขั้นตอนให้ครบหมดครับ ครบถ้วน คือ ข้อนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานจากเตาเนี่ยกลายเป็นพลังงานความร้อนใน กาและ น้ำ กานี่ครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิใช่ไหมจาก สามสิบ องศาเนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อย องศา และน้ำเนี่ยครับนอกจากมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแล้ว ก็มีการเปลี่ยนแปลงสถานะอีก ซึ่งที่ต้องระวังคือมวลเนี่ย มันไม่เท่ากัน โอเคป่ะ มวลที่เปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยเป็น หนึ่งพัน กรัม ส่วนมวลที่ เปลี่ยนสถานะเนี่ยเป็นแค่ สองร้อย กรัมเท่านั้น มวลไม่เท่ากันแล้ว ก็ อ่ะ ก็ระวังไว้ให้ดี ข้อนี้ตอบ สี่จุดศูนย์สาม กิโลวัตต์ คือกำลังของเตาไฟฟ้าของเตาไฟนี้ครับ โอเค